ฮะ ใช่ล่ะ เออหน่วยนี่ตัวนี่ โอ้ย สิปลดแล้วแต่ของบ่อยู่ ปลดเลยตัว เอ้านั่นน่ะละ ใส่ละเครื่องมือ
แน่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  เฮ็ดหยังอ้ายเฮ็ดหยัง
เอา เอาสิปลดหมอเทียบ
เอ้า บดแนวใด
เอาปลดแนวไหนก็สิปลด เข้าไปสำนักงานหมดที
เป็นหยังล่ะคือจังสิได้ปลดอ้าย
บ่ปลดจังไหนค่าไฟบ่เสีย มันกลายมาแล้วนี่ใบก็เอามาให้อยู่หน้าบ้านอยู่คือบ่เสีย
อันข่อยว่าข่อยสิเสียอยู่ข่อยบ่ทันได้เสีย
มันบ่ทันได้เสียบ่ได้เด้ผมก็เฮ็ดทำตามหน้าที่ท่านเลยกำหนดแล้วก็ต้องมาปลดหม้อ
ปลดไว้ปานนี้บอกบ่ไว้จักสองเดือนสามเดือนก่อน
กับ โอ้ยไปสองสามเดือนบ่ได้ดอกก็สองสามเดือนก็ยังใช้ติล่ะ
เอ้ยได้จังไดข่อยต้องการอาบน้ำข่อยต้องการแปรงฟัน
เอ
ข่อยต้องใช้น้ำใช้ไฟบ่ได้เด้นี่
อ มันก็บ่ได้ตัวนี้มันก็ต้องเสียภาษีมันก็ต้องทำตามระเบียบทุกอย่าง
เออเออเออจังสีซะเอาจังสีซะ
แค่ไหน
ไปเอาน้ำเอื้อยข่อยเด้ออยู่แต่โฮมลำไยนั่น
ไปเอาน้ำไม่ได้เจ้าอยู่ของลำไย
แม่นเจลำไยแล้วซื้อเจลำไยไปเอาน้ำเหล้าเลย
เอาเอาพอพอได้อยู่ดอก
เออ
เดี๋ยวสิบ่ได้ใส่น้ำอีกถ้ามันเสียก็ได้เลยอยู่ไปเอาน้ำเราเลยนะ
โอ้ย พี่นะข่อยมาท่านเออไปไปไอ้ อู้ข่อยมาบ่ท่านแย่เลยเด้อนี่ ฟ้าวโพดจักสิสองเดือนสามเดือนนี่ก็บ่เว้ย เจลำไยเจ้าเด้อ
เอ้ย ชื่นใจอืมไผละมาอีกบัดนี้
ครับ
อิหยังล่ะ
แม่นสารลำไยอยู่บ่ครับ
แม่นอยู่จ้ามีหยังน้อบัดนี้
น้องเจ้าให้ข่อยมาเอากับเจ้า
ฮะ
น้องน้องเจ้าไหนให้ข่อยมาเอากับเจ้า
จะเว้าผิดหรือเว้าถูก
ก็เว้าถือแล้วเนาะ
มันบอกมาเอาก็ข่อยนะ
บอกมาเอานี่บอกมามันหันนี่
หัวอีอันนี้คือจ้างให้เป็นแต่กูเห็นอยู่ผู้เดียวจังนี้จังบอกมาเอากูบัดนี้
เอา เอาได้นี่บ่เอาบ่ได้เด้
ให้เอา
แม่น
เป็นหยังคือสิให้มาเอา
โอ้ยน้องเจ้าบอกให้มาเอากับสาวลำไยมาเอากับเอื้อยได้ว่าซั่นนี่
โอ้มันคือเป็นคนจังสีมันหาผัวให้กูเถนี่อีนี่
สิให้หรือบ่ให้สรุปแล้วสิให้หรือบ่ให้
ให้มาเอาเลยนะ
ให้มาเอาเลยเดี๋ยวนี้เลยว่าซั่นนี่
เดี๋ยวข่อยแนมมึงก่อนมีไผบ่
เฮ้ย
ข่อยย่านคนมาพ้อ
ฟ้าวๆเนี่ยฟ้าวๆเนี่ยผมต้องไปต้องทำเฮ็ดงานอีกแล้วนี่
ฟ้าวพร้อม
แม่นไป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 
เฮ้ยไปซะนะไปสิบ่มีไผมาเห็นกูดอก
ไปไปใส่ล่ะ
พูดแล้ว โอ้น้ำนาเลยบ่โอ้ยอิหยังของเพิ่นวะอิหยังของเจ้านี่แหม่
อุ้ย อุ้ย ยังยังบ่ทันได้อยู่ครับ
บ่ทันได้อิหยังอีกเอาไปแล้วแหม่
เอา ค่าไฟค่าไฟสิปลดหม้อเพิ่นไว้มากับเจ้า
หาไป
แม่น
แล้วมาเจ้ามาเอาข่อยเฮ็ดหยังซะน่ะ
เอาก็มากับเจ้าจะเอาให้ข่อยเนาะจะเอาให้แบบนี้ก็สิเอาแบบนี้ตัวแต่ว่าค่าไฟต้องเอาคือเก่าเด้
ค่าไฟจักบาท
ค่าไฟสองร้อยห้าสิบครับ
ค่าไฟสองร้อยห้าสิบ
แม่น
จะเอามาข่อยแล้วแหม่
เอาเอาตัวนั้นมันก็บ่เป็นค่าไฟ
อุ้ยเซ็นไปก่อนเด้อมื้อหน้าเรามาเอาใหม่ให้มันหายกันกับค่าไฟได้ปะ
เอาไปไปย้อนย้อนให้แกไป บรรลุนเดี๋ยวสิมาอีกเนาะไปก่อน
โอ้ยอยู่บ่อยู่กับหาป่วยกูน้องกูบัดนี้หามเอ้ยค่าไฟก็บ่ได้จ่ายอ้าย